สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ไขข้อข้องใจ ไฟหรี่แท้จริงแล้วมีไว้เพื่ออะไร เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าในเมื่อจะใช้ส่องสว่างก็ไม่เพียงพอ หรือมีไว้เปิดในช่วงเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำมืดจริงหรือ วันนี้นะครับผมจะพามาชมคำตอบกันครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ไฟหรี่มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า parking lights ตามการเรียกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา หรือ front side lights ตามการเรียกของสหราชอาณาจักร โดยไฟหรี่นะครับถูกออกแบบให้ใช้พลังงานไฟน้อยกว่าปกติ เพื่อให้สามารถส่องสว่างได้ยาวนานในขณะจอดบนทางเดินรถแทนการเปิดไฟหลักทิ้งไว้ ทำให้ผู้อื่นนะครับสามารถมองเห็นรถได้ง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนได้นั่นเองส่วนกฎหมายของประเทศเยอรมันจะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นนะครับ โดยระบุว่าผู้ขับขี่นะครับจะต้องเปิดสัญญาณไฟหรี่ด้านหน้าสีขาวและด้านหลังสีแดง ที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาด้านใดด้านหนึ่ง ในขณะจอดบนทางแคบ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้รถคันอื่นทราบว่ารถถูกจอดชิดริมด้านซ้ายหรือด้านขวา จึงจะเห็นได้ว่ารถยนต์สัญชาติเยอรมันแทบทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Audi Volkswagen Porsche และอื่นๆ สามารถเปิดไฟหรี่เพียงด้านใดด้านหนึ่งในขณะดับเครื่องยนต์ได้นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าประโยชน์ดั้งเดิมของไฟหรี่นะครับ มีไว้สำหรับการจอดรถบนทางเดินรถเท่านั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อเปิดใช้งานในช่วงเวลาพลบค่ำแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ดีนะครับ กฎหมายของบางประเทศในแถบยุโรปเคยกำหนดไว้ว่า ผู้ขับขี่จะต้องใช้ไฟหรี่แทนการใช้ไฟหน้าปกติ ในพื้นที่มีตึกรามบ้านช่องเป็นจำนวนมาก เช่น กรุงมอสโก กรุงปารีส และกรุงลอนดอน แต่ปัจจุบันนะครับ กฎหมายดังกล่าวถูกยกเลิกไปแทบจะหมดสิ้นแล้วครับ นอกจากนี้นะครับ ไฟหรี่ยังมีประโยชน์เพื่อใช้เป็นไฟสำรองในกรณีไฟหลักขาด ซึ่งจะช่วยให้รถคันอื่นสามารถแยกความแตกต่างระหว่างรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ได้ เพราะถ้าหากมีไฟส่องสว่างเพียงข้างเดียว โดยไม่มีไฟหรี่แล้วแล้วก็ รถคันอื่นนะครับอาจเข้าใจผิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ และตัดสินใจผิดพลาดจนกลายเป็นอุบัติเหตุได้นั่นเองครับ รู้แบบนี้แล้วนะครับ จะลองเปลี่ยนจากการเปิดไฟหรี่ในช่วงโพล้เพล้มาเป็นการเปิดไฟหน้าแบบปกติ จะช่วยให้ผู้ขับขี่รอบข้างสามารถสังเกตเห็นรถของคุณได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ